สวัสดีครับ ผมอนุวัฒน์จากบริษัท Grow2gether นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับไฟปาร์ตี้นะครับ ไฟดิสโก้หรือไฟตืดนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวเล็กๆแค่นี้นะครับ แต่ว่าสามารถทำไฟแบบว่าสวยงามมากเลยนะครับ ออกมาเป็นไฟหน้าตานี้ครับ มีทั้งวงกลมมีทั้งจุดๆนะครับ ก็คือมันจะหมุนนี่ครับก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ภายในนะครับสำหรับตัวนี้ก็ใช้ไฟบ้านนะครับ 220 วัตต์นะครับ
โวลต์ครับ
โวลต์นะครับ พูดผิดนะครับ อุปกรณ์ข้างในก็ จะมีนี่ครับ ตัวนี้ก็คือไฟเลเซอร์ ไฟเลเซอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ แล้วก็มีคู่มือด้วยนะครับ คู่มือก็จะมีทั้งภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเสียบให้ดูนะครับว่า ไฟเนี่ยมันสวยยังไงนะครับเราสามารถไป จัดปาร์ตี้ตามร้านอาหารหรือห้องอะไรเงี้ยครับเราก็เอาไปประดับได้คือสวยงามมากเพื่อนๆเข้ามานี่ก็จะเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองเสียบไฟกันดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ไฟเนี่ยพอเราเปิดมาเนี่ยมันก็จะเต้นแบบ standard ก่อนนะครับ มันก็จะหมุนแบบปานกลางนะครับ อันนี้ก็คือรีโมทนะครับ เราสามารถกดปิดเปิดได้ผ่านรีโมทเลย ส่วน ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกเล่นของมันครับ คือแบบ หน้าตาการเต้นเนี่ยสี นี่สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ แล้วก็อันนี้สีเขียวกับสีน้ำเงินผสมกัน อันนี้ก็จะมีสีส้มบวกมาด้วย อันนี้ก็ รวมเกือบทุกสีเลยครับ อันนี้ A6 เนี่ยจะรวมเกือบทุกสีเลย แล้วก็มี A7 ก็จะแดงอย่างเดียวนะครับ แต่เราเอารวมเกือบทุกสีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ จะเป็น speed ของมันนะครับ speed ที่จะให้ไฟเลเซอร์เนี่ยมันหมุนไปหมุนมานะครับเราสามารถทำมันเร็วๆได้วึบวึบวึบเห็นไหมครับ เร็วขึ้นเรื่อยๆ หรือจะให้มันช้า นี่ก็ แล้วแต่ feel ลูกค้าเลยนะครับ ถ้า เพลงไวๆก็ปรับให้มันเร็วๆก็ได้ครับ อันนี้ก็คือหยุด ทำให้ไฟเลเซอร์หยุดเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ music 1 music 2เนี่ยก็คือประมาณว่าเป็นลูกเล่นของมันครับ ก็คือจะไฟแต่ละสีก็จะสลับไปสลับมา นี่ครับ อันนี้ music 3นี่จะกระพริบรัวเลยนะครับ อันนี้ก็ แนวแบบว่าโหดๆหน่อยนะครับ EDM อะไรเงี้ยครับ ถ้าสายย่อก็อาจจะ music 2นะครับจะเนิบๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็นี่คือแฟลชนี่คือแบบกระพริบนะครับ นี่ก็จะมันแบบแสบตากันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เอาไฟนี้ไปจัดปาร์ตี้งานวันเกิด หรือจะไปอะไรพวกนี้ครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทันทีเลยนะครับ เรามีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ขอบคุณครับ